São Paulo มาแล้วครับ สุภโชค สารชาติครับ หมายเลข สี่สิบเก้า ก็จะลง เดี๋ยวเรามาลุ้นผลงานของเจ้าเช็คครับ ในช่วง สิบสี่ นาทีก่อนช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวลงเล่นใน
ให้มาช่องนี้ถึงสุภโชค สารชาติคืนบอลมาที่โคมิ สุภโชคเล่นไปก่อนครับไหลมาก็ยังไปติดโคงาครับ
โอ้แต่เป็นลูกล้ำหน้าของเจ้าเช็คไปก่อนนะครับ จังหวะที่เติมเกมขึ้นมา
บอลยาวของซัปโปโรครับสุภโชค วิ่งบีบเข้าหาบีบเข้าหาตรงนี้บอลเลยไปถึงมาซุโมโตะ กดดัน
สิบเก้าครับ ทางโฮโต
แค่สกอร์เดียวเท่านั้นครับที่ซัปโปโรนำอยู่ ดักลาสให้โดนตัดโดยสุภโชคมาครับสุภโชคโดนขวางโดยนากายามะ โคงะ ฟูไก่ในเกมที่สองของซีซั่นนี้นะครับมาครับสุภโชคโอ้โหสปีดหนีสุริยะได้แล้วพาบอลเข้าไปในกรอบสุภโชคสารชาติสุภโชคโอ้โหยังไม่ได้ สุริยะ ตู่กับลุมสองคนแล้วฉกมาได้บอลอยู่ที่สุภโชค สารชาติ ฟูไก่โดนตามตีเสมอถึงสี่ลูกเลยครับ
หนึ่งศูนย์สามหนึ่งแล้วกลับมาแซงน
ฝันสลายเหมือนกันเลยซัปโปโร บอกเข้าช่องนี้มาครับถึงพยายามที่จะเล่นของสุภโชค ยกเล่นในพื้นที่แคบๆมามาถึงโคมาอิมิยาสวะคืนกลับมาสถานการณ์ยิงลูกนี้ห้าประตูต่อสี่ครับโอ้โหเหลือจะเชื่อครับโอ้โหจอดมาถึงสุภโชคสุภโชคจับบอลจับบอลตรงนี้แล้วเปิดเข้ามาตรงกลางถูกตัดไปก่อน พยายามที่จะฟ้องลูกเตะมุมเลยครับ
โอ้โหลงมานี่ถือว่าความตื่นตัวนี่ใช้ได้เลยครับเจ้าเช็ค การจับบอลลูกนี้ครับ แล้วแต่งเข้าซ้ายครับแล้วเปิดด้วยขวาทางไดกิซึงะนี่รออยู่ตรงหน้าประตู